อันนี้ใครถามเราถามเหรอ
ใช่ครับ
โอเคครับ
พอมาบอกนะครับอ่ะพี่บอลขาเห็นคือเราก็เป็นสาย healthy ในการออกกำลังกายแต่เรายังต้องพึ่งคลินิกเหรอคะ
โอ๊ตมันเป็นตัวช่วยที่ดีมากเลยครับเพราะว่ามันช่วยฟื้นฟูเรื่องสมรรถภาพของร่างกาย
เออ อืม
อย่างที่บอกว่า iLab เนี่ยบางทีสมมติผมไปออกกำลังกายมาอย่างหนักนะครับไม่ว่าจะไปชกมวยหรือว่าไปเตะบอลเงี้ยแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราไป iLab เนี่ยมันจะเหมือนกับช่วย reboot ร่างกายแบบเขาเรียกว่า
อืม
Speed Recovery เลยอะครับคือมันจะแบบมันจะหายปวดหายล้าแบบทันทีเลยครับมันเห็นผลได้แบบรวดเร็วมาก
อืม อืม อืมททำมานานหรือยังครับสำหรับวันนี้
ก็รู้จัก iLab นี่ตั้งแต่ตอนชกมวย ten Fight ten นะครับแล้วก็รักษา
อืม
เอ้ย ไม่ได้รักษาก็คือดูแลมาตั้งแต่จนถึงทุกวันเนี้ยก็ประมาณเกือบห้าปีได้ละครับผม
อืม อืม
อันนี้ก็คือมันก็ช่วย save การบาดเจ็บของร่างกายของเราได้เยอะเลย
ใช่ใช่ครับผม แล้วก็ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บเบื้องต้นอย่างพวกแบบกล้ามเนื้ออักเสบหรืออะไรเงี้ยครับผมดีมากเลย
อืม จริงๆมีคนมาสอบถามเราบ้างไหมพี่เออ
กับเพื่อนๆในวงการแบบสายนักกีฬาเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ได้ฟุตบอลต่อยมวย
มีมีมีครับก็ผมก็จะแนะนำแบบเอ่อพวกนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาไทยลีกนะครับนักกีฬาฟุตบอลไทยลีกแล้วก็อย่างพวกรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยเขาก็เขาก็จะทำ
ครับ
iLab ผมก็จะแนะนำว่าเออมันเป็นวิธีการที่ดีแล้วก็จะมีน้องๆนักบอลไทยลีกมาขอคำปรึกษาอะไรเงี้ยผมก็แนะนำแล้วเขาได้ลองลองไปทำเขาก็เขาก็ happy ครับผม
อืม อย่างเรื่องปัญหาการนอนหลับเราจริงๆเรามีปัญหาได้ปกติไหม
คือจริงๆอะเป็นคนไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการนอนหลับหรอกครับแต่ว่าจะมีในบางช่วงที่มีงานที่มันค้างคามีมีอะไรให้มันคิดเยอะแล้วบางทีมันก็จะเป็นเหมือนกับหลับๆตื่นๆนะครับเพราะว่าเราเหมือนกับในหัวเราเราเรายังยังวิ่งเอ่อยังคิดเรื่องงานอยู่อะครับเหมือนร่างกายหลับแต่สมองมันไม่หลับจนได้มาทำตัว
อืม คิด อ่า อ่า
Hyperbaric Oxygen นะครับก็รู้สึกเหมือนกับมันเกิดการผ่อนคลายของร่างกายแล้วก็ทำให้เราเนี่ยหลับลึกขึ้นซึ่งมันมันเห็นได้ชัดจริงๆครับผม
อืม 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 อ่ะงั้นขออนุญาตถามเลยเรื่องข่าวดี
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจขอแต่ขอแต่งงานเป็นปีที่แปดที่คบกัน
ถ้าเอาจริงๆเลยเนี่ยมันมันมันมี plan มาตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนจะปีที่แปดอีกนะแต่ว่าหลังจากนั้นมันเอ่อช่วงนั้นช่วงโควิดใช่ไหมมันก็เลยจัดอะไรไม่ได้แล้วก็พอดีว่าเป็นปีที่แปดจริงๆอะตั้งแต่ปีที่ห้าที่หกเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเออใช่แล้ว
อืม ครับ อืม อ่า
อยากจะนี่แล้วอาจริงๆก็มี plan แล้วว่าเออเดี๋ยวเคลียร์งานเคลียร์ธุระอะไรให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะขอแต่โอ้มาเจอโควิดไปสองปีกว่าก็เลยแบบพอตอนนี้ทุกอย่างมันปกติก็เออมันเลขแปดด้วยเลขสวยด้วย
อืม อ่า
ก็เลยแบบขอเลยครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ฝ่ายนั้นก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับ
ไม่นะครับแต่เขาก็มีมีคือผู้หญิงอะก็มีรอรออยู่แล้วล่ะก็จะเซอร์ไพรส์วันไหนจะอะไรยังไงเราก็ก็นั่นแหละก็ก็จริงก็ก็จะกะจะเซอร์ไพรส์นั่นแหละแต่ว่ามันดันไปโดนโควิดช่วงนั้น
อ่า อื ม
อ่า
ครับ
ย้อนย้อนกลับไปในวันที่ขอเขาแต่งเตรียมการนานไหม สำหรับเรา
โอ้ เตรียม เตรียมการนาน แล้วก็เอาจริงไม่ ไม่ได้นานหรอกครับ เราก็ดูเรื่องโรงแรม ดูเรื่องสถานที่ไว้กะเซอร์ไพรส์ แต่ว่า โอ้โฮ วันนั้นก็ตื่นเต้นนิดหนึ่งตรงที่ว่ามันรถติดวันนั้นวันวาเลนไทน์นะครับผม
อ่า
คือจริง ๆ เนี่ย เอ่อ เราต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่าเรา เราเริ่มจีบเขา เริ่มขอเป็นแฟนอะ ก็คือหลังจากวาเลนไทน์แล้ววันที่ สิบห้า กุมภา
อ่า
กุม เมื่อ แปด ปีที่แล้วอะ เราขอเขาว่า
อ่า
เออ มาลองคบเป็นแฟนดูไหม อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
ก็คือชวนนัดเดตเขาครั้งแรกวันที่ สิบสี่ กุมภา แล้ววันที่ สิบห้า กุมภา เราก็ เราก็ขอเขาเป็นแฟนว่า เออ ลอง ลองคบกันดูไหม แล้วก็นั่นแหละจนครบ แปด ปี ก็คือนั่นแหละตามไอจีเลยที่ว่า สิบ สิบห้ากุมภา
อ่า
ก็คือครบรอบแปด
อ่า
ปี แล้วก็ แต่วันนั้นเนี่ยวันที่ขอเนี่ยมัน มัน มันตื่นเต้นเรื่องเวลานิดหนึ่ง เพราะว่าเอ๊ะ
อืม
เราจองไว้แล้ว แต่จองโต๊ะไว้ แต่ว่าแบบรถมันติด เพราะวันนั้นเหมือนกับคู่รักก็จะแบบเหมือนกับหาบรรยา
ออกออกไปข้างนอกกันเยอะ
ใช่ ก็ ก็ตื่นเต้นนิดหนึ่งครับ แต่ทุกอย่างก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี แล้วก็บรรยากาศทุกอย่างเป็นใจหมดเลยครับผม
จริงจริงๆเขารู้ล่วงหน้าไหมหรือแบบก็คือเป็นเซอร์ไพรส์นะจุดๆนั้นเลย
เขา ถามว่ารู้ล่วงหน้าไหมเนี่ย เอ่อ เบื้องต้นรู้ เพราะว่าเรามีการแบบว่าไปดูแหวนคือแหวนเนี่ยเราให้เขา
อ๋อ อ่า
ให้เขาแบบว่า
เลือก
เลือกให้เขาดูตามความแบบชอบของเขานะครับ เรื่อง เรื่องแหวนเนี่ย แต่ว่าพอได้มาเราก็เก็บ เราก็ อะไร
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
พอถึงเวลาที่มันเหมาะสมก็ค่อย
ใช่ๆ อย่าง นั่นแหละครับผม
เราได้คิดภาพในตอนที่แบบงานไหมเหมือนกับว่าช่วงนี้ก็แบบหลายๆคนก็แบบจัดงานแบบเรียบๆแบบเป็นแบบว่า
แต่
ใช่
โทนแบบว่ามินิมอลอะไรเงี้ยใน
มองมองงาน
อืม
ในส่วนเป็นยัง
แต่งเราไว้ยังไงบ้าง
ก็คือจริง
ไงบ้าง
ๆ แล้วเนี่ยครับ งานแต่งของเราเนี่ย ด้วยความว่าผมกับแฟนผมกับน้องลูกเกดเนี่ยเป็นคนแบบไลฟ์สไตล์แบบเรียบ ๆ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ก็ ก็คงจัดงานแบบ minimal แต่ว่า พอเอาเข้าจริงเนี่ย พอหลังจากที่มีการโพสต์รูปลงไอจี
อ่า
อะไรเงี้ย ก็มีทั้งเพื่อน ทั้งผู้ใหญ่ ทั้งแบบเพื่อนในวงการบันเทิง
อืม
แล้วก็ในวงการกีฬา ในวงการ อะไรอย่างเงี้ย ก็หลาย ๆ วงการก็ เฮ้ย พี่บอลต้องบอกนะ บอลต้องบอกนะ
อ่า
น้องบอลบอกพี่ด้วยนะ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งอะไร บางคนแบบ อยู่ต่างประเทศก็บอกน้องบอลจะวันไหนบอกด้วยนะ เดี๋ยวจะบินมาอะไรเงี้ย
จะบินอืม
เราก็เลยรู้สึกว่า เออ จากเดิมที่คิดว่าจะเล็ก ๆ อาจจะเพิ่ม เพิ่มขนาด แต่แบบ
อืม
ไม่ได้ใหญ่โตอลังการ อะไรอย่างงี้นะครับผม
อืม
อือฮึ
จริงๆคือคอนเซปต์เรากับคุณแฟนค่อนข้างที่จะตรงกันไหม
ตรงกัน
ใช่ครับ ตรงกัน เป็นคน ก็อย่าง อย่างที่เห็นว่าคบกัน แปด ปีแต่เราก็ไม่ได้ค่อยได้หวือหวา
อืม
ก็คืออย่างลงรูป
อืม
อย่างเงี้ย ก็จะลงรูปเฉพาะแบบเทศกาลพิเศษ แบบมีไปเที่ยวกัน หรือวันเกิด หรืออะไรเงี้ยครับผม เพราะว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้เน้น เราไม่ได้ คู่เราไม่ได้อยากสร้างกระแสหรือหรือแบบว่าคบกันแล้วต้องมาสร้างกระแสหารายได้แบบอะไรอย่าง
อืมอืม
อ่า
เงี้ย อา อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ว่า
อ่าอ่า
ว่าใครนะครับ แต่ว่าหมายถึงว่าเราคบกันแบบ เออ คบกันด้วยใจ แล้วก็แบบนั่นแหละครับผม
ย้อนกลับไปก่อนที่วันที่สิบห้าเนาะ
อือฮึ
ได้มีแบบว่าเซอร์ไพรส์ไหมนอกจากขอแต่งแล้วก็เป็นแบบเซอร์ไพรส์วันที่สิบสี่กุมภาอะไรที่มัน
อ๋อไม่ไม่ได้เซอไม่
เซอร์ไพรส์กับแฟนอะไรไม่ได้มี
ไม่มีครับ ก็คือ
อ่า
วันนั้นเลยครบทุกอย่างเลย ก็คือพาไปทานข้าว แล้วก็หยิบแหวนขึ้นมา
อืมก็คือวันนั้นเลย
ครับผม ใช่ วันนั้นเลยครับ อือฮึ
หลายๆคนก็คือโฟกัสแหวนเพราะเม็ดค่อนข้างจะใหญ่
ครับ
ตลนตามาก
อืม
ครับ
บอกคิดได้ไหมครับว่าเท่าไหร่
กี่กะรัต
อย่า
กี่กี่กี่กะรัต
อะไรอย่างเงี้ย
อย่าอย่าไปรู้เรื่องกะหลัดเลยครับเอาเป็นว่า
หรือมันเท่ากับจำนวนปีหรือเปล่า
ตามความโอ้ไม่ไม่ไม่โอ้ย
โอ้
ไม่ไหวถ้างั้นไม่ถ้าเท่าจำนวนปีไม่ไม่ไหวแล้วครับก็เอ่อเอาเป็นว่าเหมาะสมกับกับความรักความช่วงเวลาแล้วก็ให้เหมาะสมกับกับเจ้าสาวเขานะครับผม
อ่า แล้วจริงๆคร่าวๆที่เรา อ่าวางแผนไว้คือจะแต่งในเดือนในเดือนไหน ปีนี้หรือ
มีมี
ปีนี้
ปีนี้แหละมีปีนี้แหละแต่ว่าเออจริงๆก็ดำเนินการไปถ้าพูดตรงก็เกือบห้า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับผมก็ถ้าจริงๆก็คือพรุ่งนี้เดี๋ยวเราทำพิธีทำบุญกันที่วัดราชบพิตรละนะครับผมแต่ว่างานที่แบบว่าเป็นเลี้ยงฉลองเนี่ยก็ก็คือน่าจะเป็นช่วงเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออุบไว้ก่อนดีกว่านะครับผมอ่าฮะเพราะว่าอยากให้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เชิญผู้ใหญ่เชิญอะไรด้วยก็เดี๋ยววันนั้นก็คงต้องเชิญพวกพี่ๆนักข่าวอีกอีกรอบหนึ่งครับผม
อืม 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 อย่างบรรยากาศที่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งมาเขาเราค่อนข้างที่จะเขินมากมันเป็นมันเป็นยังไงความ
ตื่นเต้น
ใช่
รู้สึกตอนนั้น
คืองี้คือตอนแรกนี่ทาง Artist Studio นะครับสตูดิโอทางเกาหลีเนี่ยคือเราเราก็ได้ส่วนมากผมจะให้เจ้าสาวเป็นคนเลือกว่าอยากได้อะไรแบบไหนอยากได้เล็บแบบไหนก็คือให้เขาดูตามความชอบเขาเขาก็ไปเลือกที่
อืม
Artist มาแล้วก็เราก็เออโอเคก็ดูเล็บดู
อืม
Queen of Tears บางที่เขาอยากตอนนี้นางเอกเอ่อเจ้าสาวเขากำลังอินกับซีรีส์เรื่องนี้เสร็จเราก็อ่าโอเคเราก็เลยก็ตกลงอะไรเขาก็ส่งเล็บมาให้ดูเราก็รู้สึกเฉยๆแต่พอถึงก่อนวันเนี่ย
อ่าอ่า
อืม
ก่อนวันวันที่จะถ่ายเอ๊ะทำไมมันนอนไม่หลับตื่นเต้นแบบเราเอ๊ะเรานี่เรากำลังจะปกติเคยใส่ชุดแต่งงานหรือถ่ายพรีเวดดิ้งในในละคร
อ่า ในละคร
ในการทำงานคือแต่พอเราได้ใส่ชุดแต่งงานจริงๆที่แบบชีวิตจริงของเราเราจะเป็นเจ้าบ่าวเฮ้ยมันตื่นเต้นว่ะมันก็
อืม อืม
นั่นแหละครับมันตื่นเต้นตั้งแต่ก่อนวันถ่ายเลยนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็แล้วก็โอ้วันนั้นกินกาแฟไป สองสาม แก้วเหมือนกันแล้วก็ ตื่นเต้นอ่ะอย่างอย่างที่ที่เห็นคลิปสั้นๆแคนดิด
อ่า
อืม
สั้นๆน่ะแหละเราก็แบบทำตัวไม่ถูกมือไหมยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขามีบอกไหมบอกว่า
บอกหมายถึงใครบอกฮะเจ้าสาวหรือว่าเจ้าสาวก็บอกก็บอกพี่บอลอย่าเกร็งเขาก็มีแซวแล้วก็จะมีทีมงานของทางเกาหลีนะครับผมที่เป็นช่างภาพแล้วก็เอ่อคนที่แบบเหมือนมาดู
เจ้าสาว อ่า
position อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอ๊ะคุณจับมืออย่างนั้นเอ๊ะทำไมเจ้าบ่าวก็มีแซวทำไมเราดูเกร็งแบบอะไรเงี้ย
อ่า อืมมัน
ทั้งนั้นที่จริงๆประสบการณ์เราก็เยอะนะกับ
อืม
อ่ากับ
อืม
เวลาเราถ่ายละครเอออะไรเงี้ยแต่พอกลับเป็นชีวิตจริงก็ก็เขินเงี้ยอะไร
กล้องกับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ครับ
คิดว่ามันจริงจะนอนวันจริงจะนอนหลับไหม
โอ้ไม่ไม่น่าหลับนะเอาเอาจริงนะก็ยอมรับเลยว่า กลัวตื่นเต้นกลัวร้องไห้ด้วยเพราะว่าบางทีเรา
อ่า
เราไปงานงานคนอื่นนะนะ
อ่า
พอเขาเจอญาติสนิทมิตรสหายหรือคนที่เขาเคารพรักในวงการทุกคนมาเนี่ยเขาร้องไห้ผมก็นึกในใจว่าถึงวันนั้นกูก็คงไม่รอดอ่ะก็ก็
อ่ามันมีคำในใจเนาะ moment นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมใช่ก็พยายาม ก็ยังคุยกับคุยกับพิธีกรหรืออะไรที่คุยไว้ว่าเอออย่าอย่าไม่ต้องให้พูดอะไรซึ้งๆเยอะหรือว่าไม่ต้องอะไรเยอะๆนะครับผมก็ก็มีความตื่นเต้นก็คิดว่าวันนั้นน่ะก่อนวันงานน่าจะน่าจะตื่นเต้นนอนไม่หลับครับ
อืม อย่างกับคุณเจ้าสาวคือเรามีอะไรที่เห็นไม่ตรงกันไหมเช่นในเรื่องของการ์ดหรือของชำร่วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ตรงกันเพราะว่าผมเป็นคนให้ให้เจ้าสาวเป็นคนเลือกใช่ครับผมอย่าง
ให้สาวเลือกคือตามใจ
อืม
เรื่องการ์ดอะไรเงี้ยก็แต่มันก็จะมีแนวทางเดียวกันอยากได้เป็นแบบไหนเป็นโทนสีอะไรอะไรเงี้ยก็คืออาจจะมีดูตามวันเกิดสีนิดนึงเพื่อว่าให้เข้ากับวันเกิดให้ถูกโฉลกกับวันเกิดครับผมแต่หลักๆเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องชุดเรื่องสถานที่หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ย
อืม
ก็คือให้เจ้าสาวเขาดูดีกว่าเพราะว่า เอ่อครั้งหนึ่งของผู้หญิงผมเชื่อว่าผู้หญิงคงอยากให้มันออกมานี่ที่สุดก็ก็ตามใจเขาครับผม
เราโอเคหมดเลยได้หมดเลย
ก็ จริงๆก็โอเคหมดนะผมผมไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมอือฮึก็เจ้าบ่าวเอ๊ยเจ้าสาวก็บอกว่าเอาแค่วันงานก็คือให้เตรียมตัวให้หล่อไปแล้วกันอะไรอย่างงี้เดี๋ยวครับผมอือฮึ
อ่า อ่า แล้วทางคุณเจ้าสาวเขาได้คิดได้แผนไหมว่าตอนนี้เตรียมไว้กี่ชุด
ก็ตอนเนี้ยทุกอย่าง Pre-wedding เอ่อหลายๆเรื่องเนี่ยค่อนข้างเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเข้าพิธีทำบุญที่วัดราชบพิตรเสร็จก็เดี๋ยวพอหมดตรงเนี้ยเรื่องการ์ดก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือเรื่องชุดอือฮึชุดก็เดี๋ยวค่อยมานั่งคุยกันอีกทีก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้งานทำบุญเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ
อืม
อือฮึ
รอติดตามข่าวดี
ครับผม
ได้ทางในไอจีเนาะ
ครับผมครับ
ว่าแต่งเมื่อไหร่
ครับผมครับเดี๋ยวถึงวันนั้นก็รบกวนเชิญพี่ๆทุกคนเหมือนเดิมครับผม
โอโอเคค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ